ฮัลโหล ต่อไปนี้ จะได้พูดเรื่อง อจินไตย อจินไตยคืออะไร อจินไตยคือเรื่องที่ไม่ควรคิด 4 ประการ คือ ไม่ควรคิดเรื่อง พุทธวิสัย ประการแรก ประการที่สอง ไม่ควรคิดเรื่อง ผู้ได้ฌานวิสัย ประการที่สาม ไม่ควรคิดเรื่อง กรรม และวิบากกรรม ติดตาม ไปทุกภพทุกชาติในวัฏสงสาร ประการสุดท้าย ไม่ควรคิดเรื่องโลกวิสัย เรื่องพุทธวิสัยนั้นไม่ควรคิด เพราะว่า เป็นเรื่อง ที่ มหัศจรรย์เกินกว่าคนธรรมดา จะเข้าใจได้ อย่างได้นึกเดาเอาได้ เพราะเป็นปุถุชนธรรมดา ไม่มีปัญญาลึกล้ำ เรื่องพุทธวิสัยนี้ พระพุทธเจ้าแต่ละองค์เท่านั้นที่จะรู้ ซึ่ง ความมหัศจรรย์ของพระพุทธเจ้าแต่ละองค์ คนธรรมดาไม่รู้หรอก แต่คิดไป ก็ไม่รู้ ไม่ถึง ยังไม่ถึง ประการที่สองเรื่องฌานวิสัยนี่ของผู้ได้ฌาน สมาบัติอะไรต่างๆนี่ เรื่องฌานนี้มีมาก่อนสมัยพุทธเจ้า พวกฤาษีพวกดาบส ผู้ได้ฌานนี่ เหาะได้หายตัวได้อะไรได้เนี่ย เราผู้เป็นคนไม่ได้ฌาน ก็ไม่สามารถที่จะยังรู้ เรื่อง ฌานใดๆของผู้ได้ฌาน ก็เราไม่ควรคิด ประการที่สามเรื่อง กรรมและวิบากกรรมตามติดในวัฏสงสารนั้น เราก็ไม่ต้องไปควรคิดว่าเราได้ทำกรรมอะไรไว้บ้าง แล้วกรรมนั้นน่ะ มันจะให้ผลของเรา ตามไปทุกชาติเนี่ย คือมันมากมายนะ มากมายเสียจน ทับถมทับซ้อนกัน เอาอย่างว่าวันนี้เราทำกรรมอะไรไว้บ้างอ่ะ กรรมสามคือกายกรรมวจีกรรมมโนกรรมวันหนึ่งหนึ่งเนี่ย ตั้งแต่ตื่นขึ้นมาจนหลับไปเนี่ย เราได้ทำกรรมไว้เป็น ล้านกรรมนะ เฉพาะมโนกรรมนี่ก็นับไม่ถ้วน กายกรรมวจีกรรมนี่ก็ ถ้าเอามาจดบันทึกโดยละเอียดวันหนึ่งอ่ะ ถ้านับได้วันแค่ละ100กรรมเนี่ย ปีหนึ่งก็ เท่าไหร่ละ365 36,000 กรรม 36,000 กรรมพันกรรมเนี่ย แล้วเราเกิดมากี่ปีมัน ก็มากมายอ่ะคิดแล้วว่าที่เราได้รับผลกรรมน่ะแล้วก็ได้ทำกรรมต่อเนื่องไปเรื่อยๆมันมากมาย ในแต่ละชีวิต แล้วทีนี้ ยิ่งเกิดมาในวัฏฏะสงสารไม่รู้นับเท่าไหร่ไม่ถ้วนนี่กรรมมันก็ เป็นอสงไขยอสงไขยอสงไขยนับไม่ได้อันนี้ คิดไปก็ คิดตามหากรรมของตัวเองทำกรรมอะไรไว้บ้างมันก็ เสียเวลา ไม่ควรคิด สู้ทำกรรมชาตินี้ ให้ดีให้หลุดพ้นจากกิเลสเนี่ย สำคัญที่สุด ได้ประโยชน์ เรื่องไม่ควรคิดประการที่สี่ก็คือ เรื่อง วิสัยของโลก หรือจักรวาลเนี่ย ไม่ควรคิด ไม่ได้ประโยชน์ ถ้ามองไปบนท้องฟ้าเนี่ย เห็นดาวมากมายเนี่ย นับไม่ถ้วน แล้วไปคิด เรื่องจะไปจักรวาลท่องจักรวาลหรือ จากดาวดวงโน้นไปดาวดวงนี้ไปไม่ได้หรอกจรวดไปไม่ได้ แต่ไปได้ด้วยวิสัยพระพุทธเจ้าเนี่ยได้ฌานได้ พระปัญญา อันบริสุทธิ์ ได้ฌานอันวิเศษ ต้องไปด้วยฌานเท่านั้น ไปด้วยจรวดไปไม่ได้ ดวงดาวบนท้องฟ้าน่ะ มันห่างกันเป็นไม่รู้กี่ล้านปีแสงพันล้านปีแสง แค่เราแหงนหน้า มองดูท้องฟ้า แล้วก็คิดที่จะเรียนเรื่องจักรวาลเรื่องจะไปจักรวาลเนี่ย นักวิทยาศาสตร์ก็ ไปได้แค่ ดวงจันทร์เนี่ย อย่างเก่งที่สุด ก็ส่งยานไปดาวอังคาร ต่อไปอีกมันก็ไปได้ไม่เกินนั้นหรอก เพราะมนุษย์ไม่สามารถที่จะสร้างยานพาหนะ ไปได้รวดเร็วเท่ากับความเร็วแสง แม้สร้างได้สร้างยานได้แม้ความเร็ว เท่าแสงก็ไปไม่ทั่วจักรวาลหรอกตายก่อน เพราะมันห่างกันเป็นล้านปีแสงแต่ชีวิตคนมันแค่100ไม่เกิน100หรือเกิน100กว่าๆก็แค่นั้น ดังนั้นเรื่องอจินไตยนี่ เป็นเรื่องไม่ควรคิด เพราะคิดแล้วจะเป็นบ้า ถ้าคิดแล้ว ไม่ได้ประโยชน์เพราะฉะนั้นเรื่องที่ควรคิดก็คือเรื่องอริยสัจสี่ทุกข์สมุทัยนิโรธมรรค คิดแล้ว ปฏิบัติแล้ว ได้ผลแล้วก็จะทำให้หลุดพ้นจากทุกข์ เนี่ย เรื่องควรคิด สรุป เรื่องที่ไม่ควรคิดคือ เรื่องอจินไตย เรื่องควรคิดคือเรื่อง ดับทุกข์ ดับทุกข์คือนิพพานเป็นเรื่องที่ควรคิด ดังนี้ แล